วันนี้เรามาตลาดตุ้งโร่ฟู้ดมาร์เก็ตกันนะคะ ที่นี่แปดริ้วนะจ๊ะ บรรยากาศตอนเดินเข้ามานะคะ โล่งๆนะคะ คนเยอะเหมือนกันนะคะ มีสองฝั่งนะคะ
ตลาดนี้อยู่เส้นวัดหลวงพ่อโสธรนะคะ ซื้อหอยร้านนี้กลับบ้านนะคะ ที่นั่งไม่มีเนาะรอเขาย่างให้อยู่ ระหว่างรอย่างหอยก็สอยลูกชิ้นกินก่อนนะคะ ร้านนี้เป็นขนมปังปิ้งเตาถ่านแอนนมสดนะคะ พี่เบิ้มสั่งไมโลนมสดค่ะ ว้าว เจอ FC ด้วย เท่านั้นยังไม่พอค่ะ สอยขนมจีนน้ำยากะทิไปกินด้วย ว้าว รุงรังมาเลย
อันนี้หอยเชลล์จิ๋วอบชีสนะคะ มี 8 ตัว 99 บาทกินไปแล้วฝาหนึ่ง หอม หอยนางรม 3 กระปุก100แอบนับก่อนว่าหอยมีกี่ตัว 1 2 3 4 5 6 7 8 9หอยหวาน 99 บาท
คัดสรรแต่เมนูหอยเลยนะคะวันนี้
กินกับซีฟู้ด น้ำจิ้มแอบหวานไปนิดนึง เติมเกลือไปแล้ว นี่ไปล้างมาแล้วนะ
พวกตระกูลหอยๆนานๆกินทีมันก็ฟินเหมือนกันเนาะ อร่อยหอยหวานวิหอยปั๊มน้ำมัน ได้เล่น 3 หอยเลยนะคะวันนี้
เดี๋ยวเราจะกินหอยหวานแบบหอยนางรมนะคะ เจียว กระปุกที่2มี10ตัวนะคะ มีตัวจิ๋วๆมาด้วยตัวหนึ่ง หอยนางรมไซส์แบบเนี้ยอร่อยนะ เบิ้มชอบไซส์แบบเล็กๆอย่างเงี้ย กินกำลังแบบ พอดี เดี๋ยวจะเอาหอยเชลล์กินแบบหอยนางรมนะคะ จิ้ม หอมเจียว ปังปิ้งเตาถ่านนะคะ ระหว่างเดินทางกลับก็มีแอบฉีกกินบนรถไปแล้ว ก็ หอม หอมถ่าน หอมถ่านดีนะ อันนี้เป็นเนยนม หอมหอม พอย่างเตาถ่านแล้วมันก็หอมถ่านแล้วเนาะ
ตลาดตุ้งโร่ฟู้ดมาร์เก็ตเขาเปิดให้บริการ 4 โมงเย็นถึง 5 ทุ่ม ใครหิวหิวก็แวะไปหาอะไรกินกันได้นะ แล้วเจอกันค่ะ